เมื่ออาการของโรคพาร์กินสันค่ะมีการเปลี่ยนแปลงคุณหมอค่ะมีคำแนะนำการสังเกตอาการของคนไข้เพื่อแจ้งคุณหมออย่างไรบ้างคะ
ครับสิ่งที่หมออาจจะตอบอาจจะเป็นคล้ายๆหลักคร่าวๆนะครับเพราะว่าคำถามที่ถามมาไม่ได้ถามถึงเรื่องของอาการอะไรนะครับหรือว่าเป็นคำถามที่ค่อนข้างเฉพาะคำถามที่กว้างๆอย่างนี้หมอมักจะตอบด้วยหลักการนะครับหลักการคือเราจะต้องทราบว่าอาการที่เปลี่ยนแปลงนั้นคืออะไร เปลี่ยนแปลงจากเดิมอย่างไร ช่วงเวลาของอาการที่เกิดนั้นมีความสัมพันธ์กับมื้อยาหรือเป็นช่วงเวลาไหนแล้วก็อันที่3คือเรื่องของความรุนแรงของอาการนะครับ โดยเฉพาะว่าความรุนแรงของอาการนี้มีผลกับชีวิตประจำวันอย่างไรแล้วก็ทำให้คนไข้มีอันตรายอะไรหรือเปล่านะครับ3อย่างนะครับ อาการอะไรที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากเดิมอย่างไรอย่างที่2คือช่วงเวลาของอาการที่เกิดโดยเฉพาะมีการสัมพันธ์กับมื้อยาหรือช่วงเวลาไหนเป็นพิเศษไหมนะครับอย่างที่3คือความรุนแรงโดยความรุนแรงนี้เราเน้นถึงความสัมพันธ์กับคุณภาพชีวิตนะครับและก็ความปลอดภัยของผู้ป่วยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเรารู้3ประเด็นตรงนี้เนี่ยแพทย์จะสามารถหาความสัมพันธ์ได้ว่าอาการต่างๆเหล่านี้มันเกิดจากการที่ประสิทธิภาพของยาลดลงหรือเปล่านะครับหรืออย่างที่เราเคยคุยกันว่ามันเป็นช่วงออฟของมื้อยาหรือว่าจริงๆอาการต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นผลข้างเคียงของยาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอาการของพาร์กินสันโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมองเป็นหลักๆอยู่2ประเด็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับอาการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวนะครับอย่างเช่นอาการเดินติดขัดกลับมาอาการสั่นรุนแรงขึ้นอาการแข็งเกร็งหรือเคลื่อนไหวช้าหรืออาการที่นอกเหนือจากการเคลื่อนไหวอย่างเช่นมึนศีรษะนะครับผมมีอาการท้องผูกนะครับเหงื่อออกเยอะนะครับนอนไม่หลับอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะ เป็นข้อมูลที่สำคัญในการที่จะให้แพทย์สามารถที่จะปรับยานะครับแก้ไขต่างๆได้ดีขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราถามนะครับอาการอะไรที่เปลี่ยนแปลงช่วงเวลาไหนนะครับแล้วก็ความรุนแรงเวลาเราไม่แน่ใจอะไรเดี๋ยวนี้เรามีสมาร์ทโฟนอยู่กับมือนะครับลองถ่ายอาการของผู้ป่วยนะครับแล้วเอาให้แพทย์ดูนะครับตอนเอาให้แพทย์ดูก็ต้องมีช่วงเวลามีรายละเอียด3อย่างอย่างที่หมอพูดถึงเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับแพทย์จะได้สามารถที่จะช่วยแก้ไขปรับยาช่วยให้อาการของท่านดีขึ้นครับขอบคุณครับ